ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและพยคาววจรทั้งหลายสำหรับวันนี้มาพบกับท่าน เรื่องอารหัต์เรื่องของพระอารหาัน,นต์คือปฏิบัาาที่ทําบุคคลให้เป็นพระสะัทานาคามีได้ผ่านมาแล้วท่านจะเห็นว่าในด้านของสุขาวิปัสสโกอาตมาจะไม่ไม่ได้พูดถึงการนั่งเคร่งเครียดในการเจริญสมาธิเพราะว่าสายสุขาวิปัสสโกไม่ใช่ว่าชัานท่านจะไม่นั่งเจริญสมาธิเสมอไป ท่านก็ทำของท่านการรักษาอารมณ์ให้เป็นสมาธิการทำจิตให้สงบท่านก็ทำแต่ส่วนใหญ่ท่านใช้อารมณ์คิดมากกว่าคือคิดอยู่ในขอบเขตของกิเลสท,ที่เราจะเข้าไปทำลายสร้างอารมณ์ที่เป็นศัตรูกับกิเลสเช่นพระอนาคามีก็มีกิเลสตัวสำคัญอยู่สองตัวคือการมชันทะกับปฏิฆะ ฉะนั้นท่านก็ตั้งหน้าต่างตาทำโดยเฉพาะแล้เท่าที่อธิบายมาบางท่านจะรู้สึกว่านั่นเป็นอารมณ์ของสมถะมากทำไมไม่ใช่อารมณ์ของวิปัสสนาญาณแต่ความจริงการยับยั้งกิเลสสมถะมีความสำคัญอย่างยิ่งเมื่อเราระงับกิเลสให้จมตัวลง มีอาการเปลียไม่สามารถจะเดินได้แล้วก็ใช้ปัญญาพิจรารณาที่เรียกคนว่าพิจารณาที่เรียกคนว่าวิปัสนาญาณตัวที่ใช้ปัญญาพิจรารณาก็เห็นว่าเจ้ากรรมชันทะมันเป็นทุกข์อะไรให้เกิดทุกข์เพราะเราอยากแล้วเราจะทำลายทุกข์ได้ยังไงก็พระมรรคไปเรื่งปฏิบัติด้ยกยศีลสมาธิปัญญาในเมื่อเราไม่ชอบการมชันทะ เร่อำนาจของสมถาภาวนาแล้วก็หาทางหลีกเสียได้เอาจิตเข้าไปคิดหาความเป็นจริงว่าการของการป็นฉันทตทั้งหมดนี้ไม่ว่าชายหรือหญิงมันเป็นสภาวะความสกปรกที่เราพอใจสิ่งสกปรกว่าเป็นของดีก็เพราะความโง่เราก็ตัดความโง่ทิ้งไป คิดกำลังใจที่เห็นตามความเป็นจริงว่ามันเป็นสกปรกทั้งชายทั้งหญิงเห็นแล้วมีสภาพเหมือนกับสุนัขเน่าเดินผ่านข้างหน้าถ้าอารมณ์จิตของเราจับอยู่อย่างนี้เป็นปกติความปรารถนามันก็ไม่มีนี่เป็นอนวุวาเราก็ว่ากันเท่าสมถวิปัสนาล้วนเข้าควบกันไปนี่กล่าวกันว่าพระสุขาวิปัสสโกมีวิปัสนาญาลวนนั้นไม่จริง ต้องมีอารมณ์สมถาะาปนเว้นไว้แต่ท่านที่ปฏิบัติไปไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นสมถะและไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นมิปัสนาญาาเท่านั้นอันนี้ขอผ่านไปเพราะว่าทางที่พูดมาเป็นแนวทางที่แนะนำท่านเท่านั้นเพื่อการปฏิบัติแต่และท่านใะเหมือนตามสายที่พูดมานี้ทุกอย่างก็ไม่ได้เหมือนกันมันขึ้นกับปฏิปทาของแต่และบุคคล เป็นได้เพียงบอกแนวย่อๆไว้เท่านั้นสำหรับตอนนี้ไปก็จะพูดเรื่องอรหัตผลรู้ว่ากำลังพูดอยู่กับท่านพระอนาคา,ามคสำหรับท่านีผ่านพระอนาคามีมาแล้วพระอนาคามีผลผ่านมาแล้วกิจที่ต้องทำต่อไปที่กำลังทำอยู่ ขนาดนี้ท่านเรียกว่าอรหัตมักกำลังเดินเข้าไปสู่ความเป็นอรหัตคลเรียกว่าคนหนนทางของพระอรหันต์กำลังเดินทางไปสู่ความเป็นอรหันต์นั่นเอง <c oughs> อรหัตมักอัตมาแปลว่าอย่างนี้ชาวบ้านเขาแปลว่ายัางไงก็ช่างซึ่งไม่เกี่ยวกันเป็นอันว่าท่านเข้าใจง่ายๆดีกว่า นเมื่อในขณะเมื่อเราทำตนเข้าถึงความเป็นพระอนาคามีเป็นอันว่าทำลายขาช้างในสองช้างสองขาคือขาหน้าด้านขวากับขาหลังด้านซ้ายคราวนี้ช้างจะไปทไําไหนก็ต้องนอนตาปริบปช้างนอนนี้ไม่ใช่ว่าช้างจะไม่มีพิษ งวงของช้างก็ยังใช้งานได้แต่งาใช้ไม่ได้ยังมีอันตรายสำหรับผู้บุคลผู้เข้าไปใกล้อยู่ตอนนี้เราก็ต้องเข้าไปทำลายจิตใจของช้างแล้วทำลายช้างให้มันตายไปเสียให้หมดแต่ว่าคราวนี้จะไม่ขอพูดถึงช้างดีกว่าเป็นอันว่าเรื่องของช้างผ่านไปสองขาช้างช้างเดินไม่ไหวใจของช้างยังคิด วงของช้างจะทางานได้ในขอบเขตเฉพาะก็เป็นเรื่องของช้างปล่อยไปอย่างนั้นเป็นอันว่าคนที่เข้าถึงพระอนาคามีถ้าไม่ทําอะไรต่อไปเลยมีสภาวะอยู่ในความเป็นสุขด้วยกำลังจิตที่มีอยู่กินเลที่มีอยู่ได้กับเพียงอนุสัยตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือผมก็นิพพานบนนั้นก็ชื่อว่ามีความสุขพอ ดันั้นเรื่องของช้างจะไม่พูดต่อไปตอนนี้ไปก็จะพูดถึงเรื่องมดเลนไรล้อยูงกิเลสต่อไปนี้สำหรับอนาหัตตะมักที่กำลังเดินทางเข้าไปสู่ความเป็นอนหัตผลทางสายนี้ไม่มีช้างทานทางสายนี้ไม่มีเสือไม่มีสัตว์ใหญ่ที่จะต่อสู้มีแต่สัตว์เล็ก นั่นก็คือยุงบ้างเหลือบ้างเลนบ้างลายบ้างอย่างนี้เป็นต้นแล้วมดดำมดแดงที่คอยกัดคอยกินเทียเล็กเทียนน้อยพอถึงยังไงก็ดีพวกนี้กัดให้ตายไม่ได้เพราะไม่ได้มาเป็นกลุ่มใหญ่รอบมาเมื่อเราเผลออารมณ์ของพรอณาคามียังเผลอบรรดาสัตว์ประเภทนี้องค์สมเด็จปิจนาีท่านเรียกว่าอะไร หนึ่งรูปราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในรูปฌานสองอรูปราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในอรูประฌานมานะการถือตัวถือตนยังมีอยู่บ้างอุตจอารมณ์ฟุ้งยังมีอยู่บ้างนวิชาความโง่ยังมีอยู่บ้าง ถ้าเราจะปฏิบัติจริงๆเราจะนั่งไล่รูปราคะอารูปราคะมานะอุทจักรือยังไงรูปราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในรูปฌานอารูปราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในรูปฌานมานะการถือตัวถือตนอุทจาาักระณมพุงนั่งจับยุงทีละตัวดีไหมยุงมาเป็นฝูง มันจับไม่ได้จับแย่เลยจับมดแดงมดแดงเที่ตัวไหวไหมมันก็ไม่ไหวเราทำยังไงเราก็ใช้มุ้งคลุมเพเลยทีเดียวความจริงมุ้งอันนี้ไม่ได้คลุมเราเปค็คลุมยุงคลุมมดคลุมเลงคลุมไหลสังหารมันทีเดียวให้หมดไปไม่ต้องไปนั่งไล่เบียให้ลำบาก เราก็ไปสังหารตัวท้ายคืออวิชานี่ก็มานั่งคอาอวิชาว่าไออวิชาเนี่ยคืออะไร <c oughs> ต้องดูววิชาก่อนอวิชานี่ท่านแปลว่าโง่หรือแปลว่าไม่รู้ในตอนนี้บังทีท่านพุทธบริษัทหลายท่านจะตอบเราว่าคนที่เกิดมาแล้วไม่รู้ไม่มีข้อนี้เป็นความจริง คนที่เกิดมาแล้วรัต์ที่เกิดมาแล้วมีความรู้รู้จักพ่อรู้จักแม่รู้จักหิวรู้จักกระหายรู้จักความหนาวรู้จักความร้อนรู้ทุกอย่างแต่ว่าไม่รู้อยู่อย่างเดียวคือขาดความรู้อยู่อย่างเดียวขาดความรู้อริยสัจตอนนี้เราก็มารวบรัดแทนที่จะไปไล่จับยุงทีละตัว แค่คืนไล่จับยุงเทียตัวไล่จับมดเทียตัวไม่มีทางเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ก็ใช้วิธีป้องกันหรือว่าใช้วิธีแก้โดยการคลุม,มาใส่หมดสัตว์ประเภทนี้มันอยู่ที่ไหนคลุมใส่หมดคลุมโลกกักให้มันตายอยู่ที่นั้นถ้าคลุมเขาไม่ได้ก็คลุมเาราทำอาการทางร่างกายของเราไม่เข้าไปสัมผัส เมื่อเราไม่สามารถจะสัมผัยการมณมทั้งหลายเหล่านี้ได้เราก็ปลอดภัยนี่การคลุมให้หมดนี่คลุมได้สําหรับสิ่งที่มันจะมาทําลายเราแต่สิ่งที่จะเข้าไปทําลายคนอื่นทําลายกิเลสให้หมดไปจากโลกนี่ทำลายไม่ได้ก็มีวิธีเดียวคือป้องกันใช้กระโะสวมตัวเราให้สิ้นซาก หมายความว่าไม่ให้สามารถกิเลสทั้งหลายเหล่านี้คือจะอยยงเล่นไหลไม่สามารถจะทําอันตรายได้ก็อันนี้ก็ได้แก่เริยสัตว์สี่นี่มันดูตัววิชาคืออะไรอวิชาท่านกล่าวว่าท่านกล่าวไว้วไวในขันธวัชไม่พระตรยวีดกท่านบอกว่าอาวิชาก็ได้แก่ความมีชั้นทะกับราคะ ฉันทะมีความพอใจในความเป็นมนุษย์แล้วก็มีความพอใจในรูปฌปานอรูปฌานพอใจในการถือตัวถือตนพอใจในอารมณ์พุ่งที่อยากจะคิดต้องรีกนอดรอยไปนิดหน่อยพุ่งในตัวนี้ของด้านวานาคามมีพุ่งในด้านกุศลราคะมีความยินดีเห็นว่ารูปฌานดีอรูปฌานดี การถือตัวถือตนบ้างเบ่งทับคนนู้นบ้างเบ่งทับคนนี้บ้างเป็นของดีแล้วก็อารมณ์พุ่งคิดว่าเราเป็นแค่นาคามีก็พอ,อใจยังไงยังไงเราเป็นประเทเทวดาหรือว่าเป็นพรหมล้วก็มีความสุขแ้วเรานีผ่านบนนั้นนี่ฉันทากับราคาดังสมรรก,การนี้เป็นอารมณ์ของอวิชา ยังถือว่าเป็นความโง่ยังไม่เห็นความทุกข์ทุกละเอียดทุกหยาบท่านเห็นมาแล้วทุกละเอียดไม่เห็นทุกหยาบเห็นทุกหยาบด้วยกับทุกเนื่องจากความไม่ได้เป็นพระโสดาบันหรือว่าทุกเนื่องจากยังไม่ได้เป็นพระสกิทาคามีแลวทุกเนื่องจากได้มยังไม่ได้เป็นพระอนาคามีในเห็น เป็นนว่าทุกช้างเห็นทุกมดทุกเรนไลทุกยุงไม่เห็นพวกนี้ก็ทำลายเราแย่เหมือนกันนี่เวลาปฏิบัติองค์สมเด็จพระบรมศาสดทรงตัดเพื่อรวบรัดเธอทีเดียวเรามาดูอาการทุกของคนที่ยังหลงอยู่ในฌานรูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดี ถ้าหลงเพลิดเพลินอยู่ในการอย่างนี้มันก็ไม่เป็นทางที่สุดของความทุกข์เรายังต้องเกิดอีกเกิดเป็นคนอยู่อย่างนี้มันมีทุกข์ครอบด้านเมื่อเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมมันก็ยังมีทุกข์เพราะว่ากิจที่เพึงทำยังจะต้องทำต่อไปอีกเทวดาหรือพรหมจะมีความสุขใต่ดันในการเป็นทิพย์ก็จริงแหละแต่ถ้าว่ากิจที่จต้องทำต้องมี คือใจต้องเป็นนั่งฝึกเป็นนั่งฝนเพื่อทําจิตของตนให้บริสุทธิ์นี่มันก็ยังทุกข์จิตยังไม่จบแต่หากว่าอารมณ์เข้ามานะการถือตัวถือตนพราะว่าตัวเราอารมณ์ของใจเรามีขั้นพระอนาคามีนี่ก็มีผลเป็นสุขแต่ก็ลืมว่าอารมณ์ทุกข์ที่จะต้องค้นคว้าหาทางให้จิตบริสุทธิ์ปลอดใสมันยังมีอยู่ อย่างอื่นยังจะต้องทำยังมีโย่นี่ก็เป็นอารมณ์ของความทุกข์อารมณ์ฟุง้งคิดคลุมไปถึงว่าสภาวะของอนาคามีก็ดีพอสมควรแล้วมองไปดูว่าโซนาสกิทาคาหรือโบตุชนคนที่ทรงฌานสมาบัติเราดีกว่าเขาตั้งเยอะแค่นี้นอนสบาย กมใหญ่ใดๆอกุศลใหญ่ใดๆไ,ไม่สามารถให้ผลเราได้เราก็มีความสุขให้ก็ลืมคิดไปว่ากิจทุกอย่างถ้าทำเสยหมดไปเลยมันสิ้นความทุกข์ไม่มีกังวลเป็นอันว่าอารมณ์ฟุ้งอย่างนี้ก็ยังเป็นอารมณ์ก,มกังวลเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ก็ตัดมันไปเสียเลยตัดไปเสียขึ้นชื่อว่าความจริงอารมณ์ตอนนี้ก็เข้มแข็งพอ คนที่เป็นพระนาคามีแล้วนี่จะมานั่งสอนกันในละเอียดละออมันก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าเป็นคนรู้มีจิตสะอาดมีอารมณ์ขุณโมอยู่บ้างเล็กน้อยเท่านั้นก็ยอย่าขอรวไร้กันสันส้นๆเพราะตอนนี้มันเข้าทางผงถ้าเป็นถนนก็เป็นซุปเปอร์ไฮเวย์แล้วแล้วลก็เป็นทางคอนกรีตเสียด้วยสบายๆวิ่งแบบเรียบ คนเป็นพกะอนาคามีถ้าทำลีลาจะเข้าถึงความพันไม่มีอะไรยากนิว่ากันตามแบบมองเห็นชัดเมื่อกิเลสตัวเล็กๆทำไมและปัญญาทำลายกิเลสใหญ่มาได้ยิงจะมานั่งหลงไหลไฝ่ฝันในรูปวชานรูประชานะปปชามานะการถือตัว,ถ,ตวถือตนโตัวจะมีอารมณ์พุ่งไม่คิดยุ่งว่าเราเป็นเทวด,ดาหรือพรหมเราก็มีความสุข ตอนนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไงเป็นอันว่ารวบไรกันไปเลยว่าอารมณ์ใจที่มันยังเนื่องอยู่ในวิชาเห็นว่าทั้งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ความทุกข์มันยังไม่เท่าทึงง้งสุขทั้งที่สุดที่เรียกกันว่าเอกันตะบรมสุขเป็นสุขอย่างยิ่งแต่ฝ่ายเดียวยังมีกิจที่มีอยู่ก็รวบรวมกําลังใจใช้บารมีสิบรายการให้เข้าถึงจุด เกณฑ์ประหัตประหารเสียทันทีความจริงบรมีสิบการสำหรับพระรหันนี้ก็รู้สึกว่ามีความเข้มขน้นใจหนักหน่วงจริงๆสัสจธรรมที่เราจะคนเห็นเป็นผลทานการให้ทานการให้ตัวนี้ ที่เราเรียกกันว่าจาคะคือบริจาคและเสียสละเราไม่มีการใช้คำเสียเราไม่มีการใช้คำสละตัวนี้เราใช้คำละเลยทีเดียวละละอารมณ์ผูกพันในร่างกายเสียทั้งหมดละอารมณ์ผูกพันในโลก,กีวิสัยเสียทั้งหมดละอารมณ์ผูกพันในในฌานสมาบัติทั้งรูปฌานและรูปฌาน ละตัวมานะการถือตัวถือตนเห็นว่าใส่กับคนมีสภาพเสมอกันแล้วก็ละอารมณ์พุ่งสัน้นจะไม่คิดอะไรต่อไปมีความมุ่งหมายอย่างเดียวคืออารมณ์บริสุทธิ์ไม่ถือเราไม่ถือเขาไม่ถือว่าโลกเป็นสุขนี่ก็ละอัตภาพร่างกายเสียทิ้ว่าอัตภาพร่างกายได้กรูปเวทนาสัญญาสังขารอีกอยา่าง อันนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีในเราความจริงไท้ตัวละคือทานสบาร,รมีตัวนี้พอแล้วละในแค่นี้คิดอารมณ์ละเพียงแค่นี้จิตเป็นสุขคนที่สุขก็เป็นอรหันต์ได้สําหรับด้านศีสบาร,รมีเขา,ราอรหันต์ก็ว่ากันอย่างละเอียดละออกเคร่งครัด มัติยัตไม่ทําลายให้สิ้นไปไม่หมดแล้วนี่แทบโซดาเขาก็ทําได้เนคขมะนี่เป็นตัวใหญ่คือตั้งแต่พระอนาคามีแล้วจึงใช้เนคขมะเป็นนักบวชกนจริงๆพระอนาคามีนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นครวาสอารมณ์ที่ปรารถนาในเพศก็ไม่มีแล้วอารมณ์เอือดแห้งไปกามาชันทะไม่ปรากฏ ความโกรธความพยาบาทไม่ปรากฏนั่นเป็นเนคขมะของพระอนาคามีและเนคขมะพระอรหันนี้ละเอียดไปอีกเรียกว่าร่างกายทั้งหมดถี่ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราปัญญาบรารมีเข้าไปตัดวิชานั้นมีเต็มที่พระอรหันย่อมไม่ปรากฏเห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นเราเป็นของเราไม่เห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นของดีและก็ไม่เห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นของเลว ทั้งนี้เพะอรเพ่อยอมรับนักถือความเป็นจริงว่าธรรมดาของโลกนี้เป็นอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นกฎธรรมดาไปหมดไม่มีอะไรเป็นเครื่องสะเทือนใจพระอรหันต์เขาด่าก็ไม่สะเทือนใจเขาชมก็ไม่สะเดือนใจอะไรอะไรเกิดขึ้นมาท่านถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาสสำหรับวิริยะความภาคเพียนนี้ก็เพียนไล่ยุงจับยุงทุลายยุงหนียุงให้หมดไป กำลังใจของพระอราหารอันต์ย่อไม่ไม่ม,มีมีคำไม่มีคําว่าเหนื่อยในการที่จะทําลายกิเลสความย่อท้อไม่มีในอุปสรรคต่างๆถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกมันต้องทํากันแบบนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องคันติความอดทนการชนกับบุคคลที่มีสภาวะไม่เสมอกันชนกับการต่างๆที่เป็นที่ ไม่ประสบอารมณ์ในฐานะที่เป็นปุถุชนเป็นเรื่องของธรรมดาตอนนี้จะมีอะไรเกิดมาหนาวก็ดีร้อนก็ดีหิวก็ดีกระหายก็ดีท่านรู้สึกเฉยเฉยเมื่อของมันก็มีบ้างมันก็ไม่มีไม่มีบ้างอากาศมันก็เป็นธรรมดาอย่างนี้ร้อนบ้างหนาวบ้างเย็นบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของที่จะกินจะใช้มีหรือไม่มีมันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าการขาดข้องอย่างใดเกิดมาท่านเฉยเฉย นติตัวนี้ไม่ใช่ตัวดันเศรษฐกก็ไม่ใช่ตัวดันตัวอารมณ์เฉยๆเพราะอารมณ์มันเป็นปกติสมมติวันเดินไปเนี่แดดมันร้อนจะไปต้องนั่งอดทนตัดกําลังใจอดกลัน้นว่าเราจะทนกัรแห่งความร้อนในสําหรับพระอ,อริยะเจ้าขั้นนี้ไม่มีถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานี่เป็นขันติแห่งอารมณ์ละเอียดสัจจกความจริงอันนี้ไม่ต้องฟูดันถ้าไม่จริงก็เป็นพระอริยะเจ้าขั้นนี้ไม่ได้ จริงทุกอย่างต่อกายงานจริงทุกอย่างต่ออารมณ์แต่จริงด้วยอำนาจปัญญาพิจารณาเห็นแล้วไม่ใช่จริงทรงเด่นอดีฐานอารมณ์ที่ตั้งใจมั่นเห็นว่ารูปไปชนันและรูประชนันเป็นต้นเป็นของไม่ดีเป็น,เป,นเป็นกิจที่พึงต้องปฏิบัติต่อไปเพื่อทำลายอารมณ์นี้ให้หมดไปก็มีอยู่แล้วทรงตัวไม่ส่งคลอนสำหรับเมตตาของพระละหันนี้ปรากฏว่า เป็นอัปปมัญญาจริงๆเมตตาตลอดไปทั้งทั้งคนที่เป็นมิตรและทั้งคนที่เป็นศัตร,รูมีอารมณ์คิดอยู่เสมอว่าเราต้องการส่งเคราะห์เขาให้เป็นสุขอุเบกขาความวางเฉยเฉยต่อสภาวะของขันห้าที่มันจะมาแบบไหนก็ช่างของมันมันจะแก่ก็เชิญแก่มันจะป่วยก็เชิญป่วยมันจะตายก็เชิญตายมันจะอยู่ก็เชิญอยู่ ไม่ใช่ว่ากิจนี้ถ้าเราจบแล้วเราจะไม่ต่อสู้กับอารมณ์ที่เป็นทุกข์คือหมายความว่าจบแล้วเมื่อไรแต่โดยมากท่านที่เป็นอนาคามมีก็ดีท่านที่เป็นอาหันก็ดีย่อมไม่มีความยินดีในโลกีวิสัยทั้งหมดแม้แต่ขันห้าของตัวที่มันปรากฏก็อยู่ในความอึดอัดนถน้าอยู่ในความลำคาญถ้าพูดถึงอารมณ์ ก็เพราะว่าท่านเห็นว่ามันไม่ดีมันเป็นพกุกมันเป็นของสุปกปรกนี่พูดกันอย่างภาษาชาวบ้านและพูดอย่างภาษาที่ภาษาดีบทท่านพูดกับพระว่าการอยู่ของเราในะอยู่ในความอึดอัดอยู่ในความเบื่อนหน่ายแต่ว่ากําลังใจของพระหันถือว,ว่าเป็นของธรรมดาอยู่แบบสบายไม่มีอะไรเป็นทุกข์เมื่อร่างกายมันทรงอยู่ก็เลี้ยงมันไป มันมีความต้องการหนาวต้องการร้อนก็าหาทางผ่อนคลายมันให้มันเป็นไปตามความประสงค์บ้างตามที่พึงหารได้มีได้ฉะนั้นพระอาหารหันต์จะนอนในป่าก็มีความสุขจะนอนในบ้านก็มีความสุขจะอนนอนในที่มุงที่บางก็มีความสุขจะนอนในที่แจ้งก็มีความสุขเพราะว่าจิตของท่านเป็นสุขเป็นอันว่าการที่จะไล่อยุ่จะตบจุงในฐานะที่ความเป็นพระอาหารหันต เรามองมามองดูบาร,รมีกันก็ตัวสําคัญที่สุดก็คือทานบาร,รมีที่เราเรียกกันว่าจาคานุสติกรรมฐานตัวนี้เป็นตัวสําคัญที่สดุดเพราะว่าเราใช้อารมณ์อย่างเดียวคําว่าละเสตตัวเดียวโดนละทั้งหมดแม้แต่ร่างกายของเราก็ละเมื่อเราละร่างกายของเราได้แล้วสิ่งใดนอกจากร่างกายที่เราจะถือไว้มันจะมีไหม มันก็ไม่มีอาระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่มาพูดมันนี่เป็นอารมณ์ที่ก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอรหันอารบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหมดจากความเมามันในรูปฌชานคือบ้านในรูปฌชานหรือบ้านในอรูปฌชานยังมีความบ้าที่คิดว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาอะไรคนนี้เป็นต้นคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นไม่ใช่พระอริยะเจ้าคนนี้เป็นพระอริยะเจ้า คนนั้นมีอารมณ์ต่ำคนนี้มีอารมณ์สูงอารมณ์อย่างนี้มันก็ไม่มีหมดไปและอารมณ์ใจเห็นว่าความเป็นพระอนาคามีก็วิเศษวิโสดีแล้วไม่ต้องปฏิบัติต่อไปเพื่อความเป็นอหรหันต์และจิตใจที่ผูกพันมีความพอใจในรูปฌาชนอรูปฌาชนเห็นว่าเป็นของดีรือมานะอุตจารตามอย่างนี้ไม่มีในอารมณ์ของตนอย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพงศ์กล่าวว่าท่านนั่นเป็นพระอรหันต์ สำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมองดูเวลาก็หมดเส้นแล้วขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจงพยายามรักษาอารมใจของท่านตามแนวที่กล่าวมาที่พูดวันนี้ถือว่าเป็นแนวปฏิบัติเท่านั้นไม่ใช่วาจะพูดให้ทุกท่านเป็นอราหันต์ได้จะเป็นได้หรือไม่ได้ก็สุดแล้วแต่ท่าน มาสำหรับวันนี้หมดเวลาเสร็จแล้วก็ขอบรรดาท่านพู้ธบริษัททั้งหลายผู้รับฟังจงมีแต่วความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนาวงคลสมบูรณ์คุณผลทำใดที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมราชชานราสัมมาสัาสมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้วขอบรรดาท่านทั้งหลายจงบรรลุทำนั้นโดยฉับพลันเถิดสวัสดี